เอาครับมายามหลอบหมานของเฮาครับที่บันนี้ หลังจากเรามายามมานี่หลายมือครับ แท้หนาวครับถือปลานิ่นใหญ่ กับถือปลา อย่างนี้ปลาปากก็ตุยแล้วจนเน่าแล้ว เราจะเอาเฉพาะปลานิลออกมาดูโอ้ใส่ไงนะครับ
อยากจอยอ่ะ
ใส่กัน เกือบครึ่งโลอยู่ครับ บริมายามมันนี่3 มือแล้วครับ รอบเคินหนามไปเลย น้ำโขงลงเร็วครับช่วงนี้ ยิงไป ครับ เสีย ไปครับพยายามล้างต่อไป นะครับพยายามล้างต่อไปครับ อ้า
โอ้ย
ว
เอานี่ปล่อยทิ้งฮะ
ถึงเตาเสยครับ
ดูนะ
เดี๋ยวจะเอาออกมาเบิ่งครับ
เห็นอะไรเฮ้ย
โอ้ถึงเตาเสย
ปล่อยทิ้งเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เข้ามาได้ไง
มาได้ยังไงเนี่ย อ๋อดีนะมาเร็วสนัดตุยค่ารอบเนี่ย ถึงเตาเสย เบิ่งทองครับเบิ่งทอง
เด่งวะ
เอาจะ ปล่อยครับ
โอ้ย
ปล่อยแบบผู้ดี นะครับพยายามแล้วก็ไป หลอกของคนหมานใส่ครับ ลอย ลอยเลย
มีขวดหรือเปล่า
ครับมือนี้ เอามาไฟไปแล้ว
ขึ้นอย่างแรง
ครับพยายามล้างต่อไปล้างตะกี้ถือเตาครับ ถือเตาเข้ากับปอยครับ เราจะไม่เอาเต่า ล้างนี่ก็ออกโค้งแล้วนะครับเด้อ แพทเทิร์นอ้าว
โอ้ โจ
โตแล้วครับ คือของโต เป็นปลาโจกครับปลาสลาดครับ แล้วแบบผมก็เอิ่นปลาตองหน่อยแล้วครับ ปลาที่ถือมันถือยืนโค้งครับ ปลาโจกใส่งามเลย แล้วเราจะเอามันออกมาดู โอ้ล้างนี่ถึงสองเลยครับ แฟวปลาโจครับ
อืม
เป็นปลาโจที่ห้องจกจก นี่เป็นปลา
โอ้ปลาตองใหญ่
ตองปลาฉลาด นี่ครับพยายามล้างต่อไป เอาไปล้างสุดท้ายนะครับวันนี้
มีสองหลัง
ที่ใส่ข้าวกัน ยุ่งยากหลายครับ ใส่ฉบับคนหมานใส่ โยนไปเลย เสียแล้วครับ
ก็ผูกไว้เด้
ไปครับพยายามล้างต่อไป ครับจะพยายามล้างสุดท้ายของเรา ในวันนี้ จะมีผลงานบอ แทน
โอ้
แจ็คพอตครับแจ็คพอต
เนี่ย อ๋อคือไงแท้
โอ้โห ตามของไงแล้วครับมือนี้โทษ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 
อะไร ป๊าด
ต้องคำบรรยายครับเดี๋ยวเขาสอนเรื่อยดีก่อน
มัน3-4 โลที โอ้มี
โอ้
ปลาเน่าอยู่ไว้ตัวนึงอ่ะ
ครับ เจอหางแดงมือนี้
หลังสุดท้ายอีก
ตามหลังมาโดนแล้ว เข้าเสียวออกจังไหนระบาดมือนี้นะ
เนี่ยครีมอยู่ที่หลังอ่ะ ครีมเอาไหม
ทีมเราอยู่ไหน
ดูนี่ เอาให้
ครับแล้วเราจะเอาตัวออกมาชม แต่ตอนแรกต้องหักเงียมันก่อนครับ เอ้ย อ๋อ
โอ้โห
เอาจนได้เอาจนได้ บอกแล้ว บอกแล้วนะว่าอย่า เรียบร้อยครับเรียบร้อย
2-3 โลมั้ง
อืม
อื้อหือถ้าบ่มามื้อนี้เสียดายตายเลย
เดี๋ยวจะเอาเบิ่งครับใจเย็นครับเด้อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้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 อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะ
เดี๋ยวเอาหลอกออกไป สวัสดีครับผลงานของเราโทษพี่แล้วครับ
ปิดคลิปแล้วนะ
ครับ เยอะ โอ้เสียวครับเสียวเดี๋ยวเอา ครับ เดี๋ยวเราจะสรุปผลงานครับ ขออนุญาตทิ้งรอบกัน
มีระวังมันโดดออกเลยอะ
โอ้เขาไปกินปลาเลยเนาะ
ปลาเน่าโอเค โอ้ยเนี่ยนะโอ้โห เออ
เหมือนเดิมครับสูตรใส่ บ่มียังหลายผิมเลย นะเป็นใหญ่ซ้ายออกไหม
นั่นแหละ
อัตถะ ครับจะสรุปผลงาน ยามหลอบมาในมือนี้ครับ นับแต้มกันครับ หนึ่งตัวเป็นปลาตองครับ ตัวที่สองครับปลานิลครับใส่ โอ้7-8 ขีดอยู่แล้วครับเนี่ย ครับตัวที่สามเป็นปลาโจครับ สุดท้ายครับ
เครื่อง
โอเคครับวันนี้มี4 แต้มโอเคครับเย้